เป็นท่อพอดีมันมีท่อ6นิ้วนะครับ เอาปั๊มบาดาล ACDC นะครับมาหย่อนตรงนี้เป็น 18-95 ใช่ไหม 18-95 นะ จะ หย่อนในสระเนี่ยครับที่เห็นนะครับหย่อนในสระนี้นะครับหย่อนในสระนี้แล้วก็ สูบน้ำขึ้นมานะครับ จะลอง สูบน้ำขึ้นมานะครับวิธีการคือว่าเราจะต้องใส่ปลอกจำลองว่า มันอยู่ในบ่อบาดาล เพื่อให้น้ำผ่านจากข้างล่างขึ้นมาผ่านตัวมอเตอร์ขึ้นมาระบายความร้อนได้นะครับ แล้วสูบขึ้นไป ถ้าเราไปปั๊มไปหย่อนเลยเหมือนปั๊มแช่ไดโว่ครับ น้ำจะผ่านข้างใบพัดไปเลย แล้วมอเตอร์ก็ไม่ได้รับการกระจายความร้อน ความร้อนก็จะเยอะแล้วมอเตอร์ไหม้นะครับรวมถึงซีลปั๊มเอยเลยก็จะเสียหายนะครับก็จะใช้วิธีนี้ หย่อนลงปลอกจำลองนะครับก็คือสมมุติว่ามันอยู่ในบ่อบาดาลกันแล้วกัน แล้วก็ อันเนี้ยเจาะหูสอใส่เพิ่มเข้าไป ไม่เจาะก็ได้นะครับแต่ว่าเกิดมันถึงพื้น ปิดน้ำเข้าไม่ได้ก็เลยเจาะให้น้ำเข้าด้านข้างได้นะครับแค่นี้เอง นะครับ เป็นปั๊ม2นิ้วนะครับ ACDC 2,200 วัตต์นะครับ
ขึ้นเดี๋ยวจะลองนี้
หย่อนปั๊มนะครับพี่ตี ลงเชือกหน่อย
พี่ไปล่าง
ค่อยดึงมาได้ค่อยดึงมา ระวังหล่นระวังหล่นระวังหล่น ช้าๆครับชันนะครับตรงนี้ชันนะครับพอดีน้องเขาเลือกเองนะครับอันเนี้ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหเสี่ยงมากเลยนะ
เสี่ยงมากเลยเสี่ยงมากเลยทำไมไม่ลงด้านนู้น
โอเค
ลุงช่วยดึงเชือกไว้ด้วยลุง
เนาะ
เนี่ยพันกับต้นไม้ไว้ก่อน
มา
มันตกมันก็ตก
ไปได้ไม่ต้องห่วงผม
ไม่ต้องห่วงฉัน
เอาแกลลอนนะครับผูกกับ บ่อจำลองที่เราใส่ไว้นะครับซึ่งผูกปั๊มไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
บ่อจริงไม่ใช่บ่อจำลอง
คนแม่งอย่าง
ครับอันนี้หย่อนแล้วนะครับติดเครื่องอันนี้พลังงานมาจากเครื่องปั่นไฟนะครับตัวนี้6กิโลวัตต์ นะครับ6.8 กิโลนะครับ อันนี้ลองไล่ดูนะครับจะดูดเอาโคลนทิ้งไปก่อนนะครับ ใช้สาย PE นะครับ ของไทยฮีโร่นะครับแรงดันรับประมาณ20 บาร์21 บาร์นะครับ เราไล่น้ำโคลนขึ้นไปก่อนนะครับ ไล่น้ำโคลนขึ้นไปก่อน นะครับ มาต่อสปริงเกอร์นะครับเป็นสปริงเกอร์บิ๊กกัน1นิ้วนะครับพี่ขอดูสปริงเกอร์หน่อยครับ
ครับ
ตัวนี้นะครับ ตัวนี้น้ำใช้น้ำอยู่ประมาณ80 ถึง 120 ลิตรนะครับครับผม
พี่โป้พี่
ประกอบสปริงเกอร์แล้วนะครับค้ำหน่อยค้ำหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันจะ เยอะๆเพราะว่าเป็นงาน DIY นะครับแค่เป็นงานทดสอบกันนะครับ
อย่าบอกนะว่ามันวนรอบเลยอ่ะ
ไม่เราอยากได้แค่ไหนเราก็ตั้งแค่นั้น อันนี้พี่หมอตั้งไว้แล้ว ตั้งไว้ตรงนี้แล้วก็
ได้กี่องศา รอบเลย วนนี่เลยเหรอ ตรงนี้เลย
แต่นี่ล็อกไว้อันนี้ล็อกไว้มันไม่มา
แต่ไม่แน่นะเว้ย
ได้มันกลับแล้วเห็นไหม
เออ